ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โรงงานข้าวโพดหวานนะตรงนี้นะครับเป็นจุดทางเข้านะของรถข้าวโพดวิ่งเข้าไปข้างในนี้นะครับนะเราจะเห็นว่าเขาเอาข้าวโพดเข้าไปในโรงงาน วันนี้เนี่ยเราจะมาดูนี่ด้านหลังผมนะครับเป็นโรงงานระดับโลกนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยส่งออกข้าวโพดหวานทั่วโลกเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงครับไปเลย เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูข้างบนนะเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเห็นการผลิตทั้งหมดเลยไปเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ได้มาเยี่ยมชมโรงงานแปรรูปข้าวโพดนะหรือผลิตอาหารนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะแบ่งสัดส่วนดีเลยอันนี้จะเป็นโซนสำนักงานนะครับออฟฟิศจะอยู่ตรงนี้อ้าวพี่เขาไปไหนแล้ววะ อ๋อ ทางนี้นะครับอันนี้อ่ะข้าวโพดมาจากตรงไหนฮะ
ค่ะก็จะส่งจากทางสายพานขึ้นมาด้านบนนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ข้างล่างใช่ไหมข้างล่างที่มันไหลเข้ามาใช่ไหม
ค่ะที่ขึ้นไปเป็นด้านจากด้านหน้าค่ะจากด้านหน้าทางซ้ายมาแล้วขึ้นตรงนี้
แล้วก็มาเข้า เข้าเครื่องปอกเปลือก
ค่ะแล้วก็จะลงทีละเครื่องก็จะมีเซ็นเซอร์จับค่ะว่าเครื่องไหนเต็มแล้วเขาก็จะเปิดบายพาสไปแต่ละเครื่องตรงนี้จะเป็นลงเครื่องที่เป็นปอกเปลือกค่ะ จะเป็นลูก
อันนี้คือปอกเปลือกออกมาแล้วออกมาตรงนี้แล้ว
ปอกเปลือกก็ลงมาข้างล่าง
อันนี้ก็จะคัดละ
ค่ะจะเป็นคัดด้วยพนักงานตรงนี้ค่ะ
ครับ
คัดตรงนี้ค่ะจะเป็นพนักงานตรงนี้ค่ะ
ครับ
ว่าคุณภาพที่พร้อมใช้แล้วก็จะส่งไปสายพานที่เป็นเหมือนขั้นบันไดเนี่ยค่ะตอนการตัดเมล็ดเขาก็จะมีทั้งเครื่องที่เป็นแมนนวลใช้คนนะคะจะหยิบข้าวโพด
ครับ และอันนี้คือ
คือส่งต่อไปตัดเมล็ดก็จะมีเครื่องที่ต้องใช้คนเพื่อการจับเข้าไปในเครื่อง
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องออโต้ค่ะจะอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้นะครับก็ เราก็เห็นลาย การผลิตข้าวโพดหวานนะแต่ว่าข้าวโพดหวานที่เรากินเนี่ยก็คือเวลาเราส่งออกเนี่ยเราไม่ได้ส่งเป็นฝักใช่ไหมฮะเราส่งเป็นกระป๋อง
คือมีเป็นสินค้าที่เป็นฝักด้วยค่ะแล้วก็มีกระป๋องด้วย
อ๋อมีทั้งฝักสดด้วยแล้วก็กระป๋องด้วยแต่ว่ากระบวนการเริ่มต้นก็คืออันเดียวกันเวลาเราได้ข้าวโพดมาเป็นฝักแล้วเนี่ยที่มีเปลือกเนี่ยก็ต้องมาเข้าเครื่องปอกเปลือกพอเข้าเครื่องปอกเปลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้ามาคัดแยกโดยใช้คนในการคัดแยก
ค่ะ ค่ะ
พอคัดแยกได้เสร็จปุ๊บก็จะเอาไปเข้าเครื่องในการตัด ถูกไหมฮะเพื่อให้มันได้ไซส์
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะเข้าไปกระบวนการล้าง
ค่ะ
ทำความสะอาด
ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็มีคัดตำหนิอีกทีหนึ่งค่ะด้วยคนแล้วก็ใช้เครื่องด้วยค่ะ
อ๋อคัดอีกทีนึงพอเราตัดแต่งเสร็จปุ๊บคัดอีกทีนึง
คัดอีกที ค่ะ
แล้ว
นะคะ
เมล็ดดำเมล็ดเล็กอะไรประมาณนี้
คัดเมล็ดอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับถือก็ได้ฮะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อพอคัดอีกทีหนึ่งแล้วมันเป็นต้มตรงไหนมันเป็นต้มหรือเป็นนึ่งตรงไหน
ค่ะ คือในส่วนของข้าวโพดเมล็ดอะค่ะอันนี้คือเราพูดถึงเมล็ดอย่างเดียวเลยเนาะ
ครับ อ๋อนี่คือลายที่เราเห็นนี่ก็คือทำเมล็ดอย่างเดียวเลย
ทำกระป๋องทำ
ค่ะตรง ค่ะ
เอากระป๋องใส่
กระป๋อง
สำหรับกระป๋องแล้วก็สำหรับลงถุงเขาเป็นถุงอลูมิเนียมค่ะ
กระป๋อง
ถ้าเป็นมัน
โฟเซน
แล้วก็มีข้าวโพด frozen ค่ะ
ก็คือเป็นเมล็ดนั่นแหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราคือมันมีสองแบบ
เมล็ดลงกระป๋องเมล็ดลงถุงอลูมิเนียม
มันมีสองแบบก็คือเป็นแบบฝักกับแบบเมล็ดซึ่งเมล็ดเนี่ยก็จะไปแบ่งบรรจุ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าแบบ frozen แบบกระป๋องหรือแบบแพ็ค
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราเดินไปได้ถึงสุดตรงไหนฮะ
เดี๋ยวจะมีประตู
มียาวเลยค่ะ
อ๋อยาวเลยเหรอ
ค่ะ
200 เมตร
โอ้โหทำไมพี่ไม่บอกผมผมเดินไปนี่ไม่งั้นเดินไปถึงปลายแล้วเนี่ย
<laughs> ยังไม่บรรจุเลยค่ะเดี๋ยวไปบรรจุต่อข้างหลัง
อ๋อมีบรรจุด้วยอันนี้คือตั้งแต่กระบวนการมาถึงอันนี้เริ่มเป็นกระป๋องอันนี้จะเป็นการบรรจุ วิไกลมากอ่ะนี่ไปสุดนู่นเลยเหรอ
ค่ะอันนี้ฝั่งตรงนี้ที่เราไม่เห็นเนี่ยจะเป็นห้องบรรจุลงถุงอะค่ะ
แล้ว
ทำนี้เลย
บรรจุข้าวโพดลงถุงค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้คือเราได้เมล็ดมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะได้เมล็ดลงมาแล้วแล้วก็จะมีลายบรรจุ
ครับ
ลงกระป๋องแล้วเราก็จะมีการเติมน้ำปรุงตามสูตรของลูกค้าอย่างตรงนี้เราเห็นชัดคือเป็นลายกระป๋องเนาะก็จะมีการปิดฝา
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งไปหม้อฆ่าเชื้อต่อไปค่ะ
โอ้ยนี่เราใช้เครื่องจักรแล้วก็ควบคุมด้วย ระบบ คอมพิวเตอร์
เป็น
หมดเลย ด้วยโปรแกรมควบคุมด้วยโปรแกรมทั้งหมดอันนี้คือถุงฟอยล์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะเป็นถุงอลูมิเนียมค่ะคือ
ถุงอลูมิเนียม
แล้วก็มีตรงที่เป็นถุงใสนะคะเป็นทั้งฝักตอนนี้เราทำข้าวโพดย่างอยู่ค่ะปิ้งปิ้งนะคะข้าวโพดย่าง
อ๋อข้าวโพดย่างแล้วนี่เราส่งไปที่ไหนครับ
อันตรงนี้จะเป็นของลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นตรงเป็นเกาหลีค่ะตอนนี้เกาหลี
อ๋อเกาหลีเหรอ
พวกร้านอาหารอะไรเงี้ยไปถึงแกะถุงแกะถุงเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่า retort เครื่องหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ ผมรู้ เครื่องเล็กเนี่ยราคาเนี่ยอย่างนี้ไฟนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า15ไม่ต่ำกว่า15 ล้าน นะต่อตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยคุยกับน้องที่เขาทำเรื่องศึกษาเรื่องของการแปรรูปอาหารเรื่องของเทคโนโลยีการ retort เนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยทำให้ยืดอายุการเก็บแต่ว่า
ใช่ค่ะ
มูลค่าเครื่องแพงมากเห็นตัวอย่างเงี้ยตัวเป็น10 ล้านนะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ถ้าเป็นกระป๋องที่เป็นไซส์เล็กและไซส์ใหญ่เรามีเครื่องที่เรียกว่า Hydrolock เนี่ยค่ะจะเป็น
อ๋อ นี่ข้างหลัง
ค่ะจะเป็น retort แบบที่แบบเป็น continuous sterilizer ก็คือเป็นสายพานที่แบบว่าต่อเนื่องเข้าไปแล้วก็จะแบบ
อ่า
แต่ละขั้นตอนคือมันจะผ่านเป็นสายพานวนไปเรื่อยๆอยู่ข้างในหม้อพอออกหม้อมาคือผ่าน cooling คือครบแล้ว
อ๋อแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
retort แบบนี้เนี่ย
เป็น batch แล้วพอเข้าแล้วก็รอเสร็จแล้วก็ออก
ออกมาก็ต้องมา cool ต้องมารอให้อุณหภูมิมันลงอีก
เอาออกมา คือมีการ cooling ในหม้อแล้วค่ะ
อ๋อ cooling ในหม้อด้วย
ค่ะแต่ว่าจะค่อนข้างใช้เวลานานแต่ว่าตัวนี้จะเร็วแล้วก็
เร็วกว่า
ข้าวโพดจะสีสวยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ Hydrolock
ค่ะ Hydrolock จะเป็น
เทคโนโลยีตัวนี้คือตัวใหม่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะจากฝรั่งเศสค่ะตัวนี้แพงมาก <laughs> มีแต่ที่นี่ค่ะในประเทศไทย
ผมบอกเลยตัวนี้เนี่ย
มีแต่ซันสวีทค่ะ Hydrolock ค่ะ
สุดยอด Hydrolock มีแต่ซันสวีทเท่านั้นแล้วผมบอกเลยว่าตัวนี้แพงมาก
หลักร้อยล้านค่ะ
ใช่ผมจะบอกว่าตัว Hydrolock ตัวเนี้ย
ค่ะ
เปิดกันทีเดียว
เป็นร้อยล้านนะเพื่อนนี่ตัวเครื่องจักรมันเป็นร้อยล้านนะเพื่อนๆ
ประเด็นคือประเทศไทยมีเครื่องเดียว
มีเครื่องเดียวในประเทศไทยด้วย
มีแค่ ซันสวีทมี2เครื่องจะมีของไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กครับตัวไซส์ใหญ่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่10ที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดถึง Hydrolock ตอนนี้เนี่ยก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวมาจะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นของไซส์เล็กจะเป็น8 ออน12ออน15ออน
อ๋อนี่ อันนี้คือไฟเล็กเหรอ
ค่ะเป็นของไซส์เล็ก
อ๋อ
จะเดินได้ทีละ2ไซส์ค่ะ8ออนกับ8ออนคู่กับ12ออนหรือว่า12ออนคู่กับ15 ออน
ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยล้านแล้วมีแค่ ที่ซันสวีทที่เดียวในประเทศไทยที่มีเทคโนโลยี
ค่ะ
Hydrolock สุดยอดตบมือให้อีกทีครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่ถือว่าดร.องอาจเนี่ยที่เป็นประธานเป็น co-founder เนี่ยนะครับท่านมีวิสัยทัศน์ ที่ก้าวไกลมากที่ลงทุนกับ
ที่เดียวบ้าง
เทคโนโลยีแล้วเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลังจากที่ออก ฆ่าเชื้อมาแล้วค่ะก็จะมีการเป่าแห้งแล้วก็อย่างตรงนี้ไซส์ใหญ่ก็จะมีการผ่านเอ็กซเรย์ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็แต่หลักๆตรงนี้คือ ink code เป็น internal ข้างกระป๋องค่ะเป็นโค้ดว่าผลิตวันไหนเป็นสินค้าที่ชื่อว่าอะไรสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีการใช้ robot ค่ะในการ หยิบลงพาเลทเนี่ยค่ะเป็นเครื่อง palletizer ใช้ robot นี่ก็ไม่ใช้คนเรียงใช้ robot เรียงค่ะ
อืม โอ้อันนี้คือยังอันนี้ถึงจุดที่เราเรียกว่าเป็น warehouse หรือยังฮะ
ค่ะเป็น warehouse แล้วค่ะตรงนี้เรียกว่า warehouse แล้วค่ะ
อันนี้ warehouse แล้วนะฮะ อันนี้คือเตรียมแพ็คส่งออก
ค่ะแต่ อันนู้นนะคะที่เป็นไซส์ใหญ่ที่ออก Hydrolock มาจะเป็นรางข้างบนตรงนั้นค่ะ
อ๋ออันนั้นคือออกจากเครื่องไฮดรอลิกออกมาเป็นอย่างนั้นเลย
คือ ค่ะออกฆ่าเชื้อมาแล้วแล้วอันนี้ก็ส่งเข้ามาเพื่อมาแพ็คสำเร็จรูปตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
จะมี ink code ตรงนี้แล้วก็จัดเรียงพาเลทคล้ายๆกับฝั่งนู้นแต่อันนี้เป็นไซส์เล็กอันนู้นเป็นไซส์ใหญ่
อันนี้คือไฟเล็กอันนั้นคือไฟใหญ่ก็คือมีทั้งหมด2ไซส์
จะ
คือป๋องเล็กกับป๋องใหญ่
ถ้าเป็นไซส์เล็กจะเป็นแบ่งเป็น8ออน12ออน15ออน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่จะมี75ออนกับ108ออน
โอ้โห108 ออน นะเป็นนมผงไปเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น warehouse เหมือนกัน
ค่ะตอนนี้เป็นเก็บกระป๋องเปล่า
อันนี้คืออ๋อเก็บวัตถุดิบ
ค่ะ
packing เก็บแล้วเราเสร็จปุ๊บก็เอามาฝั่งนี้อันนี้คือเรามีข้าวโพดแล้ว
ค่ะ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนคลังสินค้า
อ๋อ
ครั้ง
คลังสินค้าเพื่อนๆดูดิโอ้โหมหาศาลนะปีนึงนี่ที่บอกแล้วปีนี้บอกว่าข้าวโพดหวานที่ออกจากโรงงาน ซันสวีทเนี่ยปีนึงกี่ตัน
โอ
เอารับ้เข้าก็ได้
ปีนี้เราทำ240,000 ตัน
240,000 ตัน
ปีนี้นะครับ ปีนี้
นี่คือข้าวโพดดิบที่มาเลย
เราไปติดที่ไหน
240,000 ตัน โอ้
เป้าของเรา
แล้วออกมาเป็นอย่างนี้ 240,000 ตันก็ตีเป็นมูลค่าเนี่ยก็ตกปีนึงก็ประมาณเกือบ 3,000 ล้านเนี่ย เพราะยอดขายที่นี่เขาหลายพันล้านนะเพื่อนๆนี่บอกแล้วที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดามีทั้ง เทคโนโลยีนะที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่ที่โรงงานซันสวีทนะครับวันนี้ฮิโนต้าเราดีใจมากเลยที่เราได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของซันสวีทนะครับเพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเพื่อนติดตามนะเราอาจจะมีอะไรดีๆนะเราขออุบไว้ก่อนเรายังไม่บอกว่าในอนาคตเนี่ยระหว่างฮิโนต้ากับซันสวีทเนี่ยเราอาจจะได้ทำอะไรสนุกสนุกกัน แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ นะครับ นี่ดูอันนี้คือ
ค่ะจะเป็นลัง packing ค่ะ
ใส่กล่อง
ใช่ค่ะเป็นเครื่องอัตโนมัติเลย
เมื่อกี้คือ อ๋อ
ติดฉลากบรรจุกล่องค่ะแต่มีตรงนี้จะเป็นของไซส์ใหญ่แล้วก็มีไซส์เล็กมีของเพาค่ะ ค่ะ ตรงนี้แล้วเราก็จะผ่านเครื่อง tap tone ค่ะ
อ๋อนั่นคือป๋องเปล่าป๋องเปล่าแล้วก็มาตรงนี้
ไม่ใช่กระป๋องเปล่าคือกระป๋องที่บรรจุเสร็จแล้ว
ไม่หมายถึงว่ากระป๋องที่ยังไม่ได้มีฉลากมีอะไร
ค่ะอันนี้คือก็จะยกมาตรงนี้ค่ะแล้วก็จะมีการผ่านเครื่อง tap tone ก็
อ๋อ
ค่ะผ่านเครื่อง tap tone เสร็จแล้วก็จะมีการติดฉลากค่ะจะเป็นเครื่องติดฉลากตรงนี้มันจะอยู่ด้านล่างไม่เห็น <laughs> แล้วก็จะมี
อ๋อ
ink code ค่ะตรงนี้จะเป็น ink code ตรง ด้านบนกระป๋องหรือว่าด้านก้นกระป๋องแล้วแต่ลูกค้านะคะ
ครับ
ก็จะมีการแบบ EXP อะไรอย่างเงี้ยค่ะ BBE อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าแล้วก็มีการบรรจุลงกล่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องก็ค่อนข้างใหม่อยู่ค่ะอันนี้เป็น auto pack ก็จะหยิบ
อืม
คือจากที่ใช้คนที่ยกกระป๋องหนักๆก็จะเปลี่ยนมาใช้เครื่องค่ะก็จะใช้เป็นพลังงานเป็นแรงลมค่ะก็จะ จับข้าวโพดลงกล่องอัตโนมัติเลย
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็เนี่ยค่ะไปอัตโนมัติเลยค่ะผ่านไปเป็นติดเทปเนี่ยค่ะก็จะผ่านติดเทป
ครับ
ปิดกล่องออกมาอัตโนมัติแล้วก็บรรจุ เรียงลงพาเลทก็ใช้เครื่อง robot อัตโนมัติค่ะ
อืม
ก็จัดเรียงเป็นพาเลทอย่างนี้แล้วก็ wrap พันฟิล์มแล้วก็พร้อมจะส่งให้ลูกค้า
แล้วตรงไหนที่เอาไว้สำหรับโหลดตู้คอนเทนเนอร์ครับ
จะเป็นด้านนอกประตูนี้อีกทีมันจะไม่เห็นจากตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็คือนอกอาคาร
ต้อง นอกอาคารค่ะ
ครับถ้าเป็นกระป๋องจะมาโหลดตรงนี้ถ้าเป็น frozen จะเป็นด้านข้าง
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือแยกกันถ้าแช่แข็งจะไปตรงนู้นเพราะว่าตรงนู้นมันต้องมีระบบ
ค่ะ
cold chain
ถูกครับรถก็จะถอยมาที่ตู้เลยต้องเปิดใส่เลย
เออ โอ้โห
แล้วก็ตัวคลังสินค้าเรามีสักน่าจะ3ที่4ที่ ที่ไปเก็บนะครับ
อันนี้คือเราแยกกันเลยใช่ไหมว่าอันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องของอลูมิเนียมเป็นฟอยล์ใช่ไหม
เป็นฝักด้วยค่ะแล้วก็เป็นคือถ้าเป็นถุงนะคะถ้าเป็นลงถุงจะเป็นลังนี้มันบรรจุตรงนี้
คือถ้าเป็นแพ็ค
ค่ะแพ็คลงกล่อง
จะเป็นอันนี้ แต่ถ้าส่งเป็นกระป๋องเป็นกล่องใส่กล่องก็จะมาเป็นอันนี้แต่อันนี้
ค่ะตอนนี้จะเป็นกระป๋องไซส์เล็กกระป๋องไซส์ใหญ่
อ๋อไฟเล็กตรงเท่ากับตรงนี้มันมีสาม production
สามลังแพ็คค่ะ
สามลาย
สามลังลายแพ็คค่ะ
สามลาย packing ก็คือจะมีลายกระป๋องเล็ก ถุง แล้วก็
กระป๋องใหญ่ค่ะ
กระป๋อง อ๋อแต่กระป๋องใหญ่นี่คือจะเป็นอัตโนมัติแต่กระป๋องเล็กก็ยังใช้คนอยู่
ค่ะ ใช้คนด้วยใช้เครื่องด้วยค่ะ
อืม
แล้วแต่เพราะว่ากล่องเล็กเนี่ยเราจะมีค่อนข้างหลากหลายค่ะเครื่อง Plasmatic ก็ไม่ได้ใช้คนนะคะมันจะมีเครื่องที่เป็นกล่องแล้วเข้าเครื่องแล้วมันก็จะเป็น wrap around ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะปิดกล่องใช้เครื่องออกมาเลยก็มีแล้วก็หยิบลงกล่องใช้มือก็มีค่ะ
สุดยอดเลย เห็นโรงงาน ผลิตข้าวโพดหวานแล้วผมรู้สึกว่า ทำให้เรามีความมั่นใจว่าเกษตรกรไทยเนี่ยถ้าคุณสามารถผลิตข้าวโพดได้คุณภาพโรงงานก็จะมีข้าวโพดคุณภาพส่งออกโดยที่เกษตรกรไม่ต้องไปลงทุนเครื่องจักรตัวหนึ่งเป็นหลายร้อยล้านน่ะเพราะว่าทางซันสวีทลงทุนให้แล้ว นะเกษตรกรมีหน้าที่ปลูกซันสวีทมีหน้าที่แปรรูปโดยใช้เทคโนโลยีนะเข้ามาช่วยแล้วก็หาตลาดให้ นี่คือการเขาเรียกว่าเป็นระบบห่วงโซ่นะหรือเราเรียกว่า value chain ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยนะเรารู้ว่า <coughs> โรงงานเขาต้องลงทุนอะไรบ้างเขากดสวิตช์ on ปุ๊บทั้งหมดทุกคนทุกแผนก ต้องทำงานเครื่องจักรต้องทำงานคนก็ต้องทำงานแต่ถ้าเกษตรกรไม่ปลูก เราไม่มีวัตถุดิบป้อน โรงงานต้องปิดสวิตช์ฟึบ shutdown ปิดปั๊บ กลับบ้านตกงาน ใช่ไหม แต่ถ้าวันนี้เราร่วมมือกันเกษตรกร ผู้โรงงานผู้ผลิตนะตลาด มันจะเดินแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆดูดิทุกคนเนี่ยทำงานด้วย มีความสุขอะนะขอขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะไปเก็บตรงที่โหลดข้าวโพดเข้าด้วย นะอ่ะงั้นขอบคุณมากสำหรับทีมงานครับเดี๋ยวเราลงไปปิดข้างล่างกันดีกว่าอีกทีนะไป
อ่า
วันนี้เนี่ยเรามาที่ <coughs> ซันสวีทเนี่ยตอนแรกเราดูว่าเราจะกลับบ้านแล้วนะแต่มันไม่จบกลับไม่ได้เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้เจอกับท่านนี้พี่เบียร์สวัสดีครับพี่เบียร์ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผมครับ
นี่ครับพี่เบียร์ครับเรายังกลับไม่ได้เพราะว่าผมเพิ่งมารู้ว่าซันสวีทเนี่ยผลิตไฟฟ้าเองด้วย
ใช่ครับผมครับ
จากอะไรครับพี่
ก็หลักๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราผลิตไฟฟ้านะครับจากซังข้าวโพดเป็นหลักเลยนะครับ
อันนี้เปล่า
ใช่ใช่ครับที่เราเห็นครับผม
ไหนไปดูได้ไหมพี่
ได้ครับผมครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยนอกจากเอา ข้าวโพดหวานนะ
ใช่ครับ
ขายเมล็ดข้าวโพดแล้วเนี่ยเอาเมล็ดแล้วเนี่ยอย่างนี้เหลือฟางเอามาทำไฟฟ้าอีกเหรอ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โห นี่คือเก็บทุกเม็ดเลยนะพี่
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีของเสียเกิดขึ้นในกระบวนการเลยเนาะต้องการให้ของเสียเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ
โอ้แล้วอันนี้เนี่ยก็คือเราเอาตัวซังข้าวโพดที่เหลือจากการผลิตแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
มาผลิตเป็นไฟฟ้า
ใช่ครับ
ด้วยระบบอะไรครับพี่
ก็จริงๆปัจจุบันเนี่ยเราผลิตไฟฟ้าโดยถังด้านหลังเลยเนาะจริงๆเป็นกระบวนการหมักแบบ CSCR ครับผมใช่ครับ
เราต้องเดินอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเดินหมุนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ไปสิกล้องไปสินี่อันนี้คือถังหมัก
ใช่ครับถังหมักกวนแบบกวนสมบูรณ์เนาะ CSCR ครับผมครับ
CSCR นี่คือเป็นถังหมักแบบใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
ในประเทศไทยมีกี่ที่ครับแบบนี้
จริงๆถ้าในประเทศไทยที่เป็นใช้กับ พืชพลังงานเนี่ยส่วนใหญ่ผมเท่าที่ผมทราบมาน่าจะมีไม่เกิน5ที่ครับผมน่าจะมีไม่เกิน5ที่
อันนี้คือ1 ใน 5ของประเทศไทยนะที่เป็นถังหมักแบบกวนสมบูรณ์
ครับผม
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำไบโอแก๊สเนี่ยนะครับก็คือเอาชีวพวกเศษวัสดุต่างๆมาหมักแล้วให้เกิดแก๊สแล้วแก๊สเนี่ยไปใส่เครื่องยนต์เพื่อไปปั่นไฟ เขาก็จะเห็นบ่อแล้วเป็นผ้าใบสีดำๆแบบนู้นแบบนู้นข้างหลังนู้น แต่ซันสวีทไม่ธรรมดานี่เป็นถังแบบนี้
ครับ
กวนสมบูรณ์
ใช่ครับผมใช่ครับ
ข้อดีมันคืออะไรพี่
จริงๆข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะจริงๆแล้วของแข็งเนี่ยย่อยค่อนข้างยากนะจริงๆสังข้าวโพดก็คือเหมือนของแข็งเนาะกระบวนการหมักข้างในเนี่ยจะผ่านถังแรกเนี่ยจะเรียกว่าตัวถัง
ครับ
primary digester เนาะก็คือการหมักขั้นต้นนะครับผมตัวนี้จะอยู่ประมาณสัก25วันนะครับแล้วก็จะถูกตัวของ
ครับ
transfer เนี่ยไปถังที่2เนี่ยตัวนี้เราเรียกว่า
ครับ
post digester เนี่ยอีก25วันนะครับกระบวนการหมักทั้งหมดเนี่ย50วันนะครับ
ทั้งหมด 50 วันแล้วหลังจากหมักแล้วมันออกมาเป็นยังไงพี่พาไปดูหน่อยได้ไหมครับหน้าตาเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับผมครับ ครับผม
อันนี้นะอย่างแรกเลยนะคือข้าวโพดเป็นฝักนะครับขายได้หมดนะคือเปลือกเนี่ยก็เอาไปให้วัวได้มีเกษตรกรมารับซื้อซึ่งเขาจะเปิดขายเป็นรอบๆนะเขามาประมูลกัน แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยซังข้าวโพดที่เราเม็ดออกแล้วเนี่ยนะครับเหลือซังมันเนี่ยก็เอามาทำเป็น พลังงานอีกนะมาทำเป็นไฟฟ้านะเอานี้มาทำเป็นไฟฟ้าแล้วก็ออกมาตรงนี้ <coughs> ออกมาได้ไฟฟ้าออกมาปุ๊บและอันนี้คืออะไรฮะกองอะไรครับเนี่ย
จริงๆตรงนี้จะเป็นกากเนาะที่หลังจากกระบวนการหมักนะครับจริงๆก็จริงๆลักษณะก็คือจะเป็นสารปรับปรุงดินครับผมเป็นสารปรับปรุงดินครับผมครับ
เฮ้ยคือเดี๋ยวกันนะอันนี้กระบวนการนี้มันยังไม่ complete เลย
ครับ
คืออันเนี้ยต้องบอกว่าคือเพื่อนๆเอามือเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยนะเอาไข่ไปไว้เดี๋ยวได้มีสุกนะเพราะว่ากระบวนการมันยังเกิดการหมักอยู่มันยังหมักต่อเนื่องมันยังไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้จะไปเป็น ถ้าทางเราเนาะเรียกสั้นๆว่าซีดนะครับจริงๆมันเป็นสารปรับปรุงดินต่อเขาจะไปเป็นสารตั้งต้นเนาะในการทำปุ๋ยอินทรีย์ต่อนะครับในการทำปุ๋ยอินทรีย์ต่อนะครับ
อันนี้เนี่ยนอกจากข้าวโพดที่เราเห็นแล้วออกมาเป็นเมล็ดออกมาได้ไฟฟ้าแล้วยังได้ปุ๋ยอีก
ยังได้ปุ๋ยอีกครับผมใช่ครับ
โอ้โห เดี๋ยว
จริงๆครับผมจริงๆปัจจุบันเนี่ยก็มีคนมาขอซื้อค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ย ทางปุ๋ยอินทรีย์เนาะก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอยู่
ครับ
นะครับผมครับ
โอเค นอกจากข้าวโพดไฟฟ้านะยังได้ปุ๋ยด้วยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปั่นไฟกันดีกว่า
ได้ครับผมครับเดี๋ยวจะไปดูปลายทางเนาะของกระบวนการทั้งหมดว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้จากทั้งหมดที่เรามาเนี่ยมี จะเป็นไฟฟ้านะครับผมครับ
ครับไป เดี๋ยวให้พี่เบียร์พาไปครับ ตอนนี้ครับเราก็ยืนอยู่นี่เจ้าเครื่องตัวนี้มันคือเครื่องอะไรครับพี่เบียร์
ตัวนี้เป็นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับผมครับ
จากเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการเลยนะ เราเดินมาเข้าถึงโรงงานเราก็เห็นข้าวโพดเป็นฝัก
ครับ
แยกเปลือกออกเข้าไปผ่านกระบวนการต่างๆมีทั้ง จนกระทั่งบรรจุกระป๋อง
ครับ
นะแล้วก็มีของเสียออกมามีทั้งน้ำเสียก็เอามาบำบัด
ครับใช่ครับผม
นะ แล้วก็เราได้ฟางข้าวโพด
ครับ
ก็เอาไปทำเป็นไฟฟ้า
ครับ
ก็คือตัวนี้
ครับก็จึงเอาไปทำไบโอแก๊สเนาะแล้วทีนี้เอาไบโอแก๊สเนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงให้กับเครื่องยนต์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
นี่คือซันสวีทนะครับตั้งแต่เข้ามาแล้วออกไปเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกอย่างมีคุณค่าหมดเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
สร้างมูลค่าได้หมดเลยแม้กระทั่ง
ครับ
กากของซังข้าวโพดที่หมักแล้วก็ยังไปทำปุ๋ยได้อีก
ครับ ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดนี่มันแบบทุกอย่างมันหมุนเวียนหมดแล้วไม่มีของเสียออกจากโรงงานเลย
ใช่ครับผมครับ
เนี่ยครับบริษัทซันสวีทของคนไทยที่น่าภาคภูมิใจนะสำหรับคนเชียงใหม่ด้วย
ครับผมครับ
นะครับก็ ขอขอบคุณพี่เบียร์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่วันนี้เราได้เจอได้พูดคุยนะแล้วก็ได้รู้จักบริษัทซันสวีทที่เป็นบริษัท
ครับผม
แปรรูปนะข้าวโพดหวาน
ครับ ครับครับ
นะเรียกว่าอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับต้องที่นี่เลยขอบคุณมากครับพี่เบียร์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับใครอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะอยากรู้เรื่องอะไรถามเข้ามานะวันนี้ฮิโนต้าช้างน้อยจอมเขมือบบ๊ายบาย